แม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มด ได้เข้ามาถ่ายทำ องค์พระธาตุ และ องค์พระเจ้าทันใจที่อยู่วัดม่อนจำศีล ที่นี่นะคะ อขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเข้าไปดูไปชมพร้อมๆกับสบายสบายสไตล์แจ๋มดเลยนะคะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นองค์พระธาตุม่อนจำศีลนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางประทานพร ที่อยู่ข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันให้ชัดๆข้างบนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางบันไดขึ้นนะคะ ไปหาองค์พระใหญ่ข้างบนนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มดจะขึ้นไปถ่ายให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็เจอองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่งเรียง กันอยู่ตรงฐานดอกบัว โบราณแห่งนี้เลยนะคะ และองค์ด้านหลังนั่นก็ เป็นปางประทานพรองค์ใหญ่เลยนะคะ ค่ะสวยมากเลยค่ะ สบายสบายใจแจ๋มดถ่ายบริเวณโดยรอบให้ดูเลยนะคะ มองอยู่ข้างบนนี้สูงมากเลยนะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้เดินขึ้นมาตรงองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนี้ค่อนข้างจะสูงมากมากเลยค่ะ ให้ดูวิวทิวทัศน์บริเวณโดยรอบเลยนะคะ จะเห็นองค์พระธาตุลิบๆอยู่ที่นู่นเดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มดจะเข้าไปถ่ายองค์พระธาตุใกล้ๆให้ค่ะ ค่ะหมุนโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูเลยนะคะ หมุนมาก็จะเจอองค์พระใหญ่อยู่อ่าภาย อ่า หน้าต้นโพ องค์ เบ้อเร่ออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต้นโพใหญ่ก็จะอยู่ด้านหลังขององค์พระ องค์ใหญ่นะคะ อยู่ด้านหลังเลยค่ะ องค์พระใหญ่องค์นี้สร้างมาอ่า น่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ ปีแล้วนะคะ เป็นองค์พระใหญ่ปางประธานพรที่นี่นะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งสบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ได้ อ่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมสร้าง ที่นี่มีหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาหลายองค์หลายท่านเลยนะคะ ญาติธรรมก็มากันเยอะแยะเลยนะคะ ที่มาปั้นองค์พระ รูปนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฐานจะเป็นปูน ขึ้นไปแบบนี้ กว่าจะสร้างขึ้นมาได้นะคะ ใช้บันไดสูงชันไม้ไผ่ต่อกันขึ้นไป สูงใหญ่มากเลยค่ะ กว่าจะได้องค์พระรูปใหญ่องค์นี้ขึ้นมานะคะ ทำพิธีบวงสรวงใหญ่โตเลยค่ะ นี่ค่ะ มองไปตรงนี้ก็จะเห็นตัวเมืองลำปาง แบบชัดๆเลยนะคะ นู่นค่ะ มองไปไกลๆเลยค่ะ นู่นค่ะ นี่คือวัดม่อนจำศีลนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดกำลังอยู่บน อองค์พระใหญ่ข้างบนนี้อยู่นะคะ จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันแบบ อิ่มตาอิ่มใจกันเลยนะคะ นี่ก็องค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ ก็จะมีคนมาคอยตัดหญ้าอยู่บริเวณฐานองค์พระใหญ่แห่งนี้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็เข้ามาใกล้ๆองค์พระธาตุเจดีย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยกันเลยค่ะ วัดม่อนจำศีล ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะคะ อันนี้บริเวณรั้ว ล้อมรอบที่จะเข้าไป หาองค์พระธาตุนะคะ นี่บริเวณโดยรอบๆค่ะ นู่นค่ะ มีทางลงไปด้วย แล้วที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนปริยัติ ม่อนจำศีลด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ อยู่หน้า บริเวณที่จะทางเดินเข้าไปในบริเวณอองค์พระธาตุม่อนจำศีลอยู่นี่สององค์นะคะ นี่ค่ะ องค์พระธาตุเจดีย์ วัดม่อนจำศีลนะคะ มีองค์พระ ศิลปะ โบราณสมัย พม่านะคะ อยู่ข้างในตรงองค์หน้าพระธาตุนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิหารพระเจ้าทันใจม่อนจำศีลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างบนกัน นี่บริเวณ กำแพงวัดม่อนจำศีลที่ เป็นกำแพงเก่ากำแพงแก่เลยนะคะเดี๋ยวตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่จะได้ขึ้นไป ตรงวิหารพระองค์พระเจ้าทันใจข้างบนนี้นะคะนี่ค่ะเป็นกำแพงเก่ามากๆเลยนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นป่า เลยลงไปก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ ก็จะติดในบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ปูด้วย <coughs> เป็น เป็นอิฐศิลาแลงเลยนะคะเนี่ยทั้งหมดบริเวณโดยรอบ วัดด้านด้านหน้าของ วิหาร วิหารองค์พระเจ้าทันใจเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไป นี่ค่ะ ศิลปหัตถกรรม ประติมากรรมของ <coughs> รูปแบบแนวของ พม่าเลยนะคะองค์พระเจ้าทันใจค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่น้องดูสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสบายๆสไตล์แจ๋มดจะถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะคะ มาณตรงนี้อ่าสบายสบายสไตล์แจ๋มดก็เจอกับ องค์พระรูปชีพราหมณ์ รูปปั้นเหมือนพระแม่จามเทวี ประดิษฐานณอยู่ ที่องค์หน้าของ องค์พระเจ้าทางทันใจอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์พระเจ้าทันใจ ที่เป็นปูนปั้นแบบโบราณเลยนะคะ ที่อยู่ในฐาน วิหารหลังนี้ อยู่ในบนมณฑปเล็กๆ อยู่ในตรงนี้ อีกหนึ่งองค์นะคะ ถ้ามองออกมา นี่ค่ะ ถ้ามองมองออกมาก็จะมีองค์พระเจ้าทันใจ รูปแบบ ปั้นแต่ละแบบแต่ละอย่างของ สถาปัตยกรรมของพม่านะคะ มีพระนอนของพุทธไสยญาติด้วยนะคะ มีอยู่สององค์ค่ะ นอนอยู่ ด้านข้างขวามือนี้นะคะ นี่ค่ะ สถาปัตยกรรมแบบ พม่าเลยนะคะ นี่ก็องค์พระเจ้าทันใจค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ ใช่ทุกองค์ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะพี่น้อง วิหารแห่งนี้ฝ้าเพดานก็จะใช้ลวดลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะ เป็นไม้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บริเวณโดยรอบก็ จะเป็นป่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้น ใหญ่ มองออกไปด้านนอกนู้นก็ข้างหน้าน้องก็จะเห็นภูเขาลิบๆอยู่เลยนะคะ ภายหน้าวิหาร ไม้ องค์พระเจ้าทันใจที่นี่นะคะ นี่ค่ะ มองกันแบบให้ อิ่มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นวิหารไม้อีก หลังนึงที่เป็นวิหารประดิษฐานขององค์พระเจ้าทันใจรูปแบบสถาปัตยกรรมของพม่าทั้งหมดเลยนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพใหญ่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า มองไปรอบๆก็จะเห็นองค์พระใหญ่ที่เมื่อกี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดขึ้นไปข้างบนนั่นนะคะ ก็จะ สูงใหญ่อยู่เบื้องหน้านั้นเลยนะคะ องค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็นพระธาตุอีกอีกอีกครั้งนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้มาเจอท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ไม่ใช่ท่านเจ้าวาดอยู่นู่นเดี๋ยวไปที่นู่นดีกว่า
อ๋อ อันนี้อ่าโอเคค่ะ เป็นท่านเป็นท่านรองนะคะ ที่ให้ความให้ให้ศึกษาให้ความรู้เกี่ยวกับองค์พระธาตุตรงนี้ สบายสบายสไตล์แจ๋มดจะขอกราบเรียนถามค่ะว่า องค์พระธาตุอยู่ข้างหน้านี้ อันนี้องค์นี้เรียกว่าอะไรนะคะ
องค์นี้พระธาตุไอ้ พระไอ้ไอ้นี่เจดีย์ไอ้ไม่ไอ้พระอรหันต์แปดทิศองค์
พระอรหันต์แปดทิศนะคะ อันนี้ค่ะ พระธาตุเจดีย์องค์นี้นะคะ
องค์องค์ที่นู่น
ค่ะ แล้วองค์อยู่ข้างหน้านู้นที่หลัง อันนี้หลังพระวิหารใช่ไหมคะ
หลังพระวิหาร
หลังพระวิหารองค์โน้นเดี๋ยว
หลังพระวิหารนะพระ
พระ
พระเจดีย์พระปู่ฤาษี
พระเจดีย์พระปู่ฤาษีนะคะเดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ่มมด
พระปู่ฤาษีเป็นคนสร้าง
อ่าค่ะ พระพ่อปู่ฤาษีเป็นคนสร้างนะคะ
แล้วก็ที่โน่นองค์แรกนั่นก็เป็นพระไอ เจดีย์ทอง
โอเค
เจไอ <coughs> พระเจดีย์ทอง อ่าองค์องค์องค์นั้นองค์
อ๋อ นู่นค่ะ ที่เราไปถ่ายกันเมื่อกี้นั่นคือองค์เจดีย์ทองนะคะ
อ่า ใช่
อันนี้เป็น อ่า นี่นะคะ องค์พระพุทธรูป อ่า รูปเหมือนขององค์สัมมาสัมพระสัมมาสัมสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้เลยอีกองค์นะคะ เป็นปางประทานพรเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ด้านหน้าของสบายสบายแต่แต่มดนี่ก็คือเป็นอ่าวิหารน้อย ตัวนี้สร้างองค์นี้สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ วิหารวิหารอ่าองค์นี้ก็คือสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ อ่าหลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้บอกไว้ว่าวิหารวิหารหลังนี้ อ่าสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอ่า องค์พระธาตุเจดีย์ปู่ฤาษีสร้างไว้นะคะ อยู่ด้านหลังนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ วิหารมะ องค์วิหารน้อยที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้คือ ด้านหน้านะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะสร้างไว้หน้า อาองค์พระธาตุเจดีย์ <coughs> ที่ปู่ฤาษี พระธาตุเจดีย์ปู่ฤาษีนะคะ ได้มาสร้างไว้ก็เลยตั้งชื่อตามพระธาตุเจดีย์ปู่ฤาษีนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ แสดงว่า วัดม่อนฤาษี วัดม่อนจำศีลตรงนี้ มีพระธาตุอยู่สามองค์ ตรง ตรงนี้ นี้คือ อ่า พระธาตุปู่ฤาษี ปู่ฤาษีเป็น เป็นคนสร้างไว้นะคะ สมัยโบราณมาแล้วค่ะ และ องค์ที่ถ่ายข้างหน้ามาแต่ต้นนั้นเป็น อ่า พระธาตุเก่าแก่ องค์สีทองนะคะ พระธาตุสีทอง วิหารน้อยที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ก็ สวยงามวิจิตรมากแล้วเหมือนกันนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มมดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดจะขอปิดคลิปวิดีโออ่า ขึ้นมาถ่ายทำ ม่อนจำศีลนะคะ วัดม่อนจำศีลที่นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ อ่าให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ อ่า ให้สบายสบายสไตล์แจ๋มมดได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันอีกนะคะ สบายสไตล์สบายสไตล์แจ๋มมดขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแจ๋มมดทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ